นะ ปลาทูย่าง กินทูเอา ไปใส่ ไปใส่ไป ทูเลย แดกปลาทู อาหารแซ่บกว่าอยู่นั่น แดกได้ ข่อยก็บ่เบียดเลย อาหารแซ่บอยู่ แซ่บดิ ตำบักหุ่ง ตำบักถั่ว ตำบักแตง กินกับตำบักแตง ตำบักสามตำดิ ตำมั่ว ตำซั่วแฮงแซ่บไป เออ ซื้อ 30-40 บาท ราคา เพราะว่าเฮาเครื่องปรุงบ่มีเด้ เครื่องผสมมี กุ๊ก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  ไล่ไก่ เอ้ย รำคาญไก่ ตายพอดีไก่ มันปีกแม่ เดี๋ยวก็สุก ตำมันนี่ได้ละ ไปตำบักถั่วมาดิ ตำเรียบร้อยแล้ว ก็ปิ้งปลาทูตัวหนึ่งพอ กันปิ้งสองตัวแดกบ่เบิด ไปแดกคาบเดียว ตัวแลงต้มมาม่าก็ได้ คันหิวนะ ต้มมาม่าเอา ไอ้งอแงก็ไม่เรียก ขังไว้อยู่ ไก่